มายังถอดรองเท้าเดินลงครับ ใส่รองเท้าเดินลงไม่ได้ครับ กลิ้งครับ ฝั่งนู้นมีนะเขามาตกปลา น่าตกปลากดนะครับฝั่งนู้น ทางลงนี่ลงไม่ดีนี่มีกลิ้ง วันนี้ก็จะมาตกกระสูบน้ำไหลนะครับใต้สะพานตอม่อครับ ไม่รู้จะมีตัวไหมนะครับไม่ได้มานานแล้วนะครับ เพราะครั้งสุดท้ายที่มาก็ไม่ได้ตัวนะครับ ไม่มีตัวเลย น่าจะประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็จะลองมา ตกดูนะครับเพราะหมายมันสวยนะครับน้ำมันก็สวยนะแต่ไม่รู้ว่าจะมี กระสูบไหมนะครับแต่ปกติมามันก็ไม่เคยพลาดนะครับ แต่พอดีว่าข้างบนทางนู้นนะครับเขาทำประตู แก้มลิงใหม่นะครับก็เลย ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวไหมนะครับช่วงนี้เป็นช่วงกำลังก่อสร้างนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็จะมาเปิดหัวกันก่อนเลย จะเปิดหัวที่เบิร์นนะครับ เบิร์น 4.5 นะครับ นี่ครับสีเขียวนะครับลำเขียว ก็จะลองดูนะครับว่ามันจะมีตัวไหมนะ มีนะครับนู่นนะครับเห็นไล่กัดลูกปลาในกอหญ้าแล้วครับหนึ่งตัว มันจะเป็นกระสูบเล็กนะครับ นะครับมาลองติดตามชมครับว่า วันนี้ผมจะมีแต้มไหมนะครับเพราะช่วงนี้ไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ ต้อง เร่งเคลียร์เหยื่อส่งลูกค้านะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีคลิปอัพลง ในช่องนะครับผมวันนี้ก็มีเวลานิดนึงครับ หนีงานมาหาผลงานนะครับหนีงานมาหาคลิปนะครับเอาไปลงช่องนะครับ ก็มาติดตามรับชมครับว่าจะฟุกไหมนะครับวันนี้ ผมเห็นเขาแกว่งแกว่งกินนะผมแกว่งไม่เห็นกินนะครับ โอเคครับเรามา รับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ถ้ามีตัวนะครับเนี่ยแถวน้ำวนหลังกองหินหลังตอหม้อนี่ก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ ปลาก็ต้องอาศัยน้ำวนแบบนี้นะครับปลากระสูบ หลบกินหลบ รอกินลูกปลา ตัวเล็กๆที่มันสู้กระแสน้ำไม่ไหวแล้วก็หนีเข้าไปในน้ำวนนะครับ รับชมครับว่าจะมีแต้มไหมนะครับ หมายสวยนะครับสีน้ำก็สวยนะครับ สีน้ำไม่แดงจนเกินไปนะครับ ไม่มีขี้ตะกอนนะครับผมไม่มีขี้โคลนนะครับสีน้ำสวยมาก แต่ ไม่รู้จะมีตัวไหมนะครับ หมายนี้ผมก็เคยมาทำคลิปนะครับที่ว่า มาตีตอนน้ำแห้งนะครับ ช่วงนี้น้ำเยอะนะครับ ไม่รู้จะได้แต้มไหมนะครับ หมานปะครับปรากฏ ฟุกโดนแล้วครับ กระสูบเล็กนะครับ นี่ครับ ตีเข้าไปในกอหญ้าตรงนั้นนะครับมันเมื่อกี้ผมบอกครับว่าเห็นมันกัดลูกปลาอยู่นะครับ แต่เป็นกระสูบแว้นนะครับ นี่นะครับผม โอ้ยกระสูบน้ำไหลนะครับต่อหม้อสะพานนะครับ นี่นะครับ อันนี้เบ็ดเบอร์14นะครับของ นาเบียนะครับผมลองซื้อมาเทสดูนะครับ นี่ครับ บางนะครับโฉบ ติดง่ายนะครับ โอเคครับผมถ่ายรูปแป๊บนะครับ หนังปากเหนียวนะครับกระสูบ เริ่มมีแรงแล้วนะครับ ให้มันหลบอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอเขาไหวก็จะ เขาจะไปเองนะครับ น้ำผ่านเหงือกนะครับ ไปแล้วนะครับ จะมาหาแต้มต่อไปนะครับ ดูครับว่าจะมีอีกไหมนะครับ มันเป็นกอหญ้าน้ำวนนะครับเมื่อกี้นี้ที่ตีไป แต่ก็เสี่ยงนะ เสี่ยงติด มีตัวเล็กเดี๋ยวก็ต้องมีตัวใหญ่ครับ มั้งนะครับ <laughs> ก็ มีความหวังนะครับได้ตัวเล็กขึ้นมาแล้วนะครับ ดูนะครับ ขวางน้ำแล้วนะครับตัวไม่ใหญ่นะครับ แต้มที่สองครับ นี่ครับผมกับเหยื่อตัวเดิมนะครับ 4.5 เบิร์นนะครับผม ฝากเหยื่อด้วยนะครับ เบิร์นซิงกิ้งนะครับของป๋าหนวดนะครับผม นะครับแต้มที่สองนะครับ โอเค นี่ครับแต้มที่สองกินตรงนี้นะครับนี่ครับตรงหินน้ำวนนี่นะครับ หาแต้มต่อไปครับเผื่อจะมีไซส์บอสนะครับ มาติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะเจอบอสไหมนะครับ ไซส์เริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ลุ้นครับ ตัวเล็กนะครับ มีแต่แหวนนะครับ แต้มที่3นะครับผม ใส่ช็อคขูดหินนะครับข้างล่างจะเป็นกองหินนะครับกองที่เขา รื้อสะพานอันเก่านะครับ นี่ครับผม แต้มที่3ครับเหยื่อตัวเดิมนะครับ โอเคครับปล่อยครับ นี่ครับเบ็ดเบอร์14นะครับของน้าเบียร์นะครับน้าเบียร์ เจ้าของแบรนด์ ยูนิคอร์นนะครับ กระดียูนิคอร์นนะครับ ลองซื้อมาลองดูนะครับโอเคนะครับงานกระสูบนะครับบางนะครับ บางเบาเฉียบคมนะครับ โอเค ครับ หาแต้มต่อไปครับ หาจนกว่าจะเจอบอสนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเย็นนะครับ4 โมงกว่าๆนะครับ จะมีเวลาประมาณ2 ชั่วโมงครับ ในการหาแต้มหาบอสนะครับ ปลาอยู่ล่องกลางนะครับ อยู่ตรงน้ำวนนะครับ ลองดูครับ แต่น้ำวนนั้นมีน้ำวนนี้มันก็ต้องมีเข้ามาบ้างนะครับ นี่นะครับ หมายที่สองนะครับ ก็จะลกๆหน่อยนะครับ มาติดตามชมครับว่า จะมีตัวไหมนะครับว่าผมจะได้แต้มกับหมายนี้ไหมนะ อุ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมง กว่าแล้วครับ5:50นะครับ หมายก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อก่อนตอนเขาทำสะพานใหม่ๆนี่เป็นหมายเด็ดเลยนะครับ แต่หลังจากเขาทำสะพานก็ ออกไปทางเงียบนะครับผม อันนี้น้ำเยอะนะครับที่จริงน้ำมันจะมีแค่ร่องข้างล่างแค่ร่องเดียวนะครับ มันก็จะหาตัวง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้มาลองดูครับ ระหว่างทางกลับบ้านนะครับ หมายมากินนี่ก็ได้แค่3ตัวนะครับแล้วก็เงียบนะครับ โอเคเราจะมาหาแต้มเพิ่มหมายนี้ครับ ไม่รู้จะมีตัวไหมนะครับ ข้างในเป็นประตูน้ำนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลาวางไข่นะครับเขาก็ห้าม ทำการประมงนะครับ ใกล้เขต บานประตูนะครับ ก็เลยไม่อยากไปตกนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ เงียบเหลือเกินครับ ถ้ามีแล้วกัดลูกปลามั่งก็จะ ว่ามันมีตัวนะครับแต่อันนี้นี่ท่าทางจะหาตัวยากนะครับ โอเคครับ ก็กลับดีกว่านะครับสรุปวันนี้ก็ได้ปลา3แต้มนะครับ จากหมายแรกนะครับผม กัดเหยื่อก็เป็นเบิร์นนะครับ 4.5 นะครับผม โอเคยังไงก็ฝากผลงาน ช่องแล้วก็ผลงานเหยื่อไว้ด้วยนะครับผม สำหรับนะท่านใดสนใจอยากสั่งอยากลองก็ทักเฟซผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์เฟซผมไว้ให้นะครับ โอเคครับผมยังไงก็ ต้องเอ่ยคำว่าลาก่อนครับผมสวัสดีครับ